โนกามนุกัสสามิยัตถยัตถภูมิมาตะทัตตตาเยสิตาคิลุขภะแรงปะหิตตาสมาหิตาปุทุสีหามัสันลีนาโนมาคังสาพิสัมปุโนภูธาตมะนาสาสุธาวิปัสสันาวิราภิโยปัญจสเตณตตวาวาเนกาปิโลวัตถเมตโตุอมันติยิจธาสาวะกีซาสเนราตีเทวกายะภิกันตา เตวิชานาตาพิกุลเตจัตตาปมกัลุมสุตวาพุทธศาสะสนังตตสัมปาตุระหังรหุยานังอมนุสานัทสนังอาเปเกอาเปเกสัตตมัทคุลสหัสสังอัตตาตานิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัททัคคุล อภเพเกมันธรรมะทัคคงพิทาสภะพุตตาอมุงตันจัดสพังอภิญญายะวะวะกิตวานัสตุมาตโตอมันตุยุตตาสาวกีสาเสนีระเตเทวการญาพิกันตาเตวิชาณฐานภิกโรเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุกุพโซตตาตหาสาวะยัค้าภุมมากาปิโรบาถวาอิตทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัจินโมธรรมนาพิสังภิกขุนางสัมมิจิโมนัง ถ้ากษัตสาเฮเมื่อวันตายาค้านาะนะแต่วันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตว,วันละว,วันโตยาสัตยนิโนโอถ้ามานาพิการมือพิกคู่นังสามพิติงวานัง ตาาีาตีตาหาซายักขานานนตะวันนิโนอีที่มันโตชุดขมันโตวันมันโตสัสโนโอทําไมนาพิการมงพิคคนางสัมปิงว่นาอีเจเจโซรสระหาซายักคานาตะวันนิโนอิที่มันโตจุติมันโตวันมันโตสสโนโอทํามมนาพิการมงพิคูนางสัมปิงนางเจสามิตาปันจสตายักคานานาตะวันนิโนอีที่มันโตชุดมันโตวันลมันโตสสโนโอทํามมนาพิการมงพิคคูนางสัมปิงว่นาง ภุมพิโรราชายขันหิโเวคุลักษณ์วิเนสนางพิโยนางจตัศหัดสร้างยักษานางปิปุปาสติภุมพิโรราชาัยโภโซโาคชนิติงขวานางโภยมันจะายที่สร้างราใจจตะศโชปชาสติคันทัปคานางอธิปติมหาราชาะสาติตโตอุตาปิกัตรย์ะโลอินทนามามหาปลาอที่มันฟูชุติมันโตวันละวันโตสัสโยงูถ้ามานาพิการมงพิกรนางสมิติงวานาง ทักคีนันจ่าที่สร้างราชาวิรุณโหตัดประสาสติอุมพันธานะะังรักิปติมหาราชายาัทโซุปตาปิกตะพระหาวลยินธนามามหาพลาอิทธิมันโตชิติมันโตว,วันยะมันโตนิตสิตามาโมทานาพิกาเมงคือภูนาสม,มิติงว่านาง ที่มันจะที่จักรราชาวิรุปภูรปัสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสพิโสปุตาปิจสักพะหะลูอินทนามามหาทลาอิที่มันโตสุติมันโตวันละวันโตวิหัสวิโนมูธมานาพิตามังพิภูนังขันติงก็นางปุตรานจากที่จักรราชาขวเวโนตปกุสัติต like um ิยักคาลังอธิปติมหาราชายัสติโส อุตาร์เิตสราโวอินทนามามหาพราอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตกสพินโนโนธรรมนาพิกังติกุนังภนิพนวนางโหริมาติสังทัตตาโตทักกินีนวิรุณหาูอาชินนวิรุปักโู้กเวโลอุตารังปิตังจัตตาโนเตมหราชาสามันตาจตุโรทุสซคาพพทลมนาอัทังสุรนีกาปินวัตเวเิสังมายาวิโนทาสาอากวันจันิกาสทา มายาปุแกนตุเวเกนตุจะวิภูจะวิภูโตสหกันธรรมโนกาเมเสโทจะกินนิมันบุนิมันบุญจะปะนาทูโอปมัญโยจะทีวัสุโตจะมาตาลิกิตะเสโนจะคันทับโพนาดูนาชาชะนูสักู อาคูปันจัตสิูเจวะติมพะดุจเรวะจจสเอเตจันเยจารังทานุปันทภพสาสหานชุภิณุธมานาปิการพิคูนาสมมติงวนางอาทาคูนาภาษานาคาคูสาลาสหตัชกากรรมพระรัตราอาคูปายาคาสหัจยาติพิยาบุนาทตัลตถาจะอาคูนาคายาสิโนเอราวันนุมหาคโบโปาคจวิตงวนาง นาคะอาชีสหชาจะสหสาหดันติทิศาทิชาบากีวิสุทธจักภูรีหาปยะสาธิวรรณมัชปตาติตมาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันปธานาคะาชานามาสิสุปันนาตุงคีมะมะตาสิพุทโธสันหาหิโตสันหาหิวาจาหิปุปวะหัดยันตานาคะสุปันนาเันตังหุพุทธัง สิตาวชิรหัตเถนะสัมทันภาสาลูกัสติราอิสิตาคาตารุวาสวัสดีทีอิทิมนตูรัสสินคาละกัญชามหาปสมาอสุราธานะอิควีภาษาวัปปิจิจุติจักปหาลาภูนโมติสหะตันสะตันจัภะลิตานันสภีเวโรตนามาสันในหิตาวาพลินชีนัง ราหูพัดช้ปาคุณสมัยุานิันทัดตึงพิภูนกาลิเกว่านาอาภตะี่าปทิวจะตีโชวายุจธาขมานวัดุนาวัุนาทีวาถึงมจายตสารสหนิตาสุนาการยิตาอ่างูเจนมายัสินพัสสินทีทศารายาสักเทนะนตวันนี้อีที่มันโตชุตจวมันโตวันนอันโตพัสนโ้านาพิการุณพิูนางวิเกนวานัง ปินทูตเทวาสหีจอสมาจาุวีแะมาทันทสุปนิสาทเทวาทันทมาภูปุรักจิตาสุริยะสุปนิสาทีเทวาสุริยะมาภูปุรักิตานักขัตตานิภุรัิตาวอาภูมันทวลาหกกาวะสุนวงโมเสเสถุสโปปาทัอุูนุสะโททัเสดิชัตถายาสพีนานุวันิโมทิมันโตพุติมันโตวันนวมันโตสิขศิโนโมทมานาสิกามุทุกนางสิิงาะนา สหท้าภูษาภูพีวาฉลามาศุสีคาดิวะภูรัตกาจารุชาจาอุมาสุพนิพานสโมเพราะุณาสหธรรมาจะอตุตาสอานิชกาสุเรยุจาลาอาภูอาคูวาสในสีโนทัเจตเจตะาตายาตภะนาณตะวันนิโมที่มันตุสุเป็นันตัวว่านตัวัพโมโมุามานพปการคือกลัาสอมนพัง ตมานามาฮะมานามาพิจามานิโตตัมมาคิตาปะทูสิกาูภูมโนปะทูศิกาอาทาคูฮาอยทีวาเจเจจโรหิตตัมเสนูมาคามาะมาลคามาฮูดีวาสัเนูนาติตสกิกาปายาสพีนาตวันมิโนหอีกที่มันตัวพิมัตัววันมะมังตัวสัเสนูมูทมานาพิการพิกรานพิจะไมังสุกันโุดงหางโกดงอาภีเวขัสะ นาสาสห์ภูธาตะคายหะปามุคาภูเทวาวิจาสนาตัฐามหามหาลาชาวิศกาตยาตติโนทานายังอาคาชะปะชุมโนยุทิชาเขวิสันติสะพีเดสนาตายาสพีนานาตระลัโนยุทิชินโตยุทิมันโตวันละวันโตวันละวันโตโนทมานาตะาพุทุนังพมนิตินนั สิยาตุสิตายามาสทกาจมัสสิโนัมพิจารณาเมสินท่าชูตินามาอาสวะดึงมาไติโนอาภูหาท้าภูกระดตาทัเสตาตยาสักพนาณตอมนินยิ่ิมันโตพิจันโตวันมันโตสักพิโนเริมานาิกามณพิะารจนมนานสัทีเทเทวิกายาสัพพีนาณตอมนิน นามันวิ่ยนะอาคารชงมีจานเสัติสหัสหพระพุทธชาติมัคคีราภูดค่ะจินนามนาสว่างทัาเคมุคตาดังมาขัางจันทังวะอธิตาจิตังสุภางมาปร,ริวัตโตจะอุตตาอิติมาโตสะหะสันนังกุมาโรติโสจะปาโสปาคาสมิติโมวานังสหัสพังมารูกานามาตามาพิติตติ อุปปัานโนยุติมันโตคุสมาคายโยเดชัสโศมาาอิสระอาคุปันโวอันจีอัตีเขาวาสวัสติโนตปังจามสตโอาาหาดตูปริวารดตูเกจะสังเีอภิกกันเจติเทเจวีสุธรรมเกมาไดเจนะภิกามีปัสสะปัสสะกันทัสสะมันที่ยังเอถะกานาถะพันทะถราคีนะพันพันธรมตุโ สมันตาปาริวาีนะมารุงตถาูจินังอิทธิตถามามาเทนิกญหาเสนาเปทีปานินาตรามหาตัรสมตวาพีนังยะทาโสปโกมีภูทะนายันตุสวิจุปูตถาสุตัตุทาวติตังพุททะตังพุทูป,ป,ป,ปอตยวงสี จักะสะพั้งพิญญายาววุตตะจตุมาจตัวนันมี้รีาะเตตีาแลวพิะารณาิกันตาตีวิจาราถัดพิจเรยเตจะกัตาปะมะกะลุมสุตวาพุทธาสาสังมะวีตาราเคหีปักข้ามุนเนสังโรมปิอินชยุงสัพเพวิเชตสังคามาขยาตีตาญาสาวิโนโมทันตะ อาภูตีหิสาวาตีชนีสุตาติบทที่สิมงคลจารวานยิสิริทิติมติเตโชเชียาสเศรมหิตที่มหาพุนาปิมิตาปุถะปุญญาธิสการะสสัมพันธานะนิวาระสมัตสสัพคาวะโตอรหะโตสัมาสัมพุทธะวัตจิงสมหาภุรัสิสารนาคานุภาเวนะอาศีตยานุภายันชนานุภาเวนะอัจจุ ตลาสะตมังคาลานิภาเวนะฉันทัต <ppy aciones> สัมพันนรังสุญานุภาเวนะเจตุมาลานุภาเวนะทัสสะปาริลารามิตนุภาเวนะทัสสะอุปปาลมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัตถปาลมิตานุภาเวนะสีละสีละสมาธิญาปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ เซชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยยธรรทมานุภาเวนะตจตุลาสีติสหัสะธรรมคันธานุภาเวนะวันะลูขุตาลธรรมานุภาเวนะอัตถังขิกามกคานุภาเวนะอัตถสมาปัตติยานุภาเวนะชาละพิงญาณุภาเวนะตะนุตตุมากจะตุสัจจญานานุภาเวนะทัสสะพารณาพารยะภาละ ยานานุภาเวนะสัพพันตุตายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเอกขานธภาเวนะสัพพะปะริตตานุภาเวนะรัตนะตยะสารนานุภาเวนะวิหังสัพพะโลฆาสุกุปัฏฐวักทุกขะโภมนสุสปายาสาเวนะสันตุสัพพะอันตรายาที่สัพพะอันตรายาปิวินะสันตุสัพพะสังกบะ ตุยหังสมิชนตุทีฆายุตาตุยหังหงตุชตวัสชีเวนะตะมังพิโกโหนตุสัพทาอากาสตัป,ะสต,ปะสตัปะสตัปะตะวนะภูมิคังคามหาสมุทรสมุทธาอารัากขาเทวตาสัพทาตุมเฮอนุนรักษ์ขันตุพวัตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะ นุทานุภาเวนัสตาโสธีพระวันจุเตพระวันจุสสะพมังคลังรักพันจุสสะปฏเทวตาสสะพระธรรมานุภาเวนัสตาโสธีพระวันจุเตพระวันจุสสะพมังคลังรักพันจุสสะปเทวาตาสสะพระสังฆานุภาเวนัสตาโสธีพระวันจุเตบทภะวะตุสสะโวยพโภยจะทำคน นัขัตยกภูตานางปาปาหนิวารนาปิตสานุภาเวนะหันตวาเตสังุปัตเวนัขตยกรภูตานางปาปาหนิวารนาปิตสานุภาเวนะหันตวาเตสังุปัตเวนัขตยกรภูตานางปาปาหนิวารนาปิตสานุภาเวนะหันตวาเตสังุปัตเวบทนักขัตยกใต้นักขัตยกและเพื่อ บทที่ะพบคัดเทีนรับตาคาถาอตีตังนานวาคํานนับนับปฏิกันเถนะคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงถึงที่ต้องแล้วไม่นควรไม่หวังิึงที่ยังไม่มาถึงจตตีตามปฏินันตังอับปันตันจะอนาคาตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นดังไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะอย่ทรมบังตตะตถาวิปัสสติอาังเฮรังอา,งา,าังกุปังตังวิทามานุปูหิเยก็คนใดเห็นแจ้งธปัจจุบันไม่งานาน่ายง่ายไม่คลอนแคลนทำาน,นั้นได้บุคคลนั้นเพิ่มจะเดินธรรมอน,นยียงให้ปบุกปลงเหศ ชีวะกิจจมัสตาปังโปชัญญามาะ,ะนางสุเวีจึงทำความเพียรพในวันนี้แหละให้เราจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิรูทังคารันเตมหาเซนะมหาเซนีนมัตุนาเพราะว่าความผัดพินกับมตุราผู้มีเสียใเสนาใหญ่นั้นยอน่อมม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารมาตาปิงอะหูอะหูรรตตมันตันทีตัง มีพัรรติกระดาตติตัังตัวอจีคติมุนีติพระมุน,นีผู้สงบเรื่องเดื่ยงผู้บุกเรื่องบุกคมผู้มีปกติอยู่่างนี้มีความเพียรไม่เก็บครางทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเริยนเ้วยประการชนริยแลบทที่17เ็อาินทัปัจเวกนาฟาทา ชาลาธรรมะเหตุชาลาอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะต้องควบความแก่ไปไม่ได้พยาที่ทำบังเหตุพยาที่ถิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะต้องควบความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณนธรรมะเหตุด้านอนัตติตาเรามีความแก่เรามีความตายเป็นธรรมดาแตต้องควบความตายไปไม่ได้เราสัพย์เหตุมีมีปีเหตุมนาเป็นหิมนานาลาพาโววินาภาโว เราจะละวินเป็นต่างๆที่ว่าจะต้องได้พัดผ้าจากขอและอองใจเดินใจให้สิ้นกรรมาสมกรรมเหตุกรรมทายาทากมายโยนิกรรมมาฟังพุกรรมมปฏิสระาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเกิดมีกรรมเป็นผู้ตัดกามมีกรรมเป็นผู้พิจาาใส่ยังกรรมังกาลิสามีกรรมวิญญาณังวาปะกังวาตัสทะทายาทาเขาวิสัน พอ่อพิสานิเราจะทำกรรมใดไว้หรอือเป็นผณหรือเป็นบาปเราจะเป็นพายาคืวาอว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวามีเอีวังอัมเหหิอภินหานปัญจเิกขีตัดพังพวเราทั้งหลายคนพุทธนณายอย่างนี้ทุกควันเพนบทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาไม่ตายใหญ่ อีวังนีสุตังอีตังสมปยังพะควาสาวัติยังวิหารติเชเชตวนีอนาทปินทิกาสอาราวีตติตะคุณพะควาพิคุอมันเติสิพิโสปุติพะพันเตติเตพิคุพะคะวโตปัจจสตภุมพะควาเอตทธวจะตเมตานะพิโสมีเจโตมุติญาอาเชวิตายะคาวิตายะคาหุนีกิตายะญาณีกิตายะวัจจุกิตายะอนุติตายะปารุติตายะ มาละทาธิอิปัทาสิทาซานิสังตาปฏิการทาสัมีอาอีกาทศสุขังสุปฏิสุขังปัติพุทติปัติพุทตินาภาปกังสุพีนังปัสสตินุสานังพิโยโหติอานุสานังพิโยโหติเควาตาลัันตุนาจะอังคิวาวิสังวาสัตังวาสกรรมติตัวตังติดตังสมาสัมมาทิฏฐิ มุขวูมุขวันูปิบปัสีทักิปิตัสัมมุลโลกาลังกังกิอุตารีณาปิติวัชชันตูพัมมัลูปูปากูโมติเนตายะภิกขเวเจโตมุติยาอาเซวิตายะาภะอาวิตายะอาหุมริกตายะยานิกตายะวาตุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสะมมาทายาอินี อเมกาเอกาทัศน์สายทิศทางสารปฏิกังพาอธิโนที่สูนพระนาเมตตาเจโตมุติอธิปโคที่ศพระนาเมตตาเจโตมุติอธิภิษสาพระนาเมตตาเจโตมุติปติหาการเหตุอนที่ศูพระนาเมตตาเจโตมุติปฏิหาการเหตโอที่สพระนาเมตตาเจโตมุติปฏิหาการเหตุทิศฐาพระนามตตาเจโตมุติปัญจหาการเหตุอนที่สูพระนาเมตตาเจโตมุติ สัทหากาเลหิโอที่โตกพราเมตตาเจโตมุติแลสหากาเลหที่สามพระนามเมตาเจโตมุติก็จะมีหิป็ากาเลหิอโที่โศกพระนาเมตตาเจโตมุติ